ค่ะก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆชาวบานไม่รู้โรยออนทัวร์นะคะวันนี้ เราก็ได้มีโอกาสพา เพื่อนๆนะคะมาแนะนำการกางทราป ในแบบที่สมบูรณ์บางคนอาจจะเป็นมือใหม่ที่กำลังหัดกางนะคะ แล้วก็เพื่อนๆมือเก่าที่ยังลังเลเกี่ยวกับการกางว่าจะกางยังไงให้ตึง แล้วก็กางคนเดียวได้วันนี้เรามีวิธีแนะนำวิธีการกางให้ดูเพื่อจะให้เพื่อนๆได้เป็นแนวทางนะคะสำหรับมือใหม่นะคะต้องเข้ามาดูนะคะสำหรับการซื้อทาร์ปแล้วก็กางยังไงคนเดียวให้ได้ทาร์ปออกมาที่สมบูรณ์ก็เดี๋ยวยังไงนะคะเราจะพาไปดูวิธีการกางนะคะแล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ
เราทับ วางให้เต็มที่เราจะกาง ตามจะเรียกกางแล้วเราก็ใช้เสาที่เรา ประกอบไว้สำเร็จแล้ว โดยวัดจากปลายทับแล้วก็เสานอนเข้ามาข้างใน ทั้งสองต้น ทำเหมือนกัน ทำเหมือนกัน แล้วก็ใช้สมอตอกทางซ้ายฝาคือโดยวิธีตอกสมอ เราจะนับจากปลายทับเข้ามาสักหนึ่งก้าว ข้างซ้ายอีกหนึ่งก้าวแล้วก็ตอกเข้าไป แล้วไปข้างขวาไปสักหนึ่งก้าว เอาพอประมาณหรือจะมากกว่านั้นก็ได้ แล้วก็ตอก พอตอกเสร็จนะครับเพื่อนๆเราก็เตรียม เชือกที่เราเตรียมไว้ ใส่ปลายทาร์ปเรียบร้อยนี่ ใส่ปลายทาร์ปเข้าไป เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพื่อนๆ แล้ว มันจะได้ลักษณะนี้ เราก็โดย เอาเชือก ไปใส่ที่เรากวางไว้เราตอกไว้ ปึ๊บ อีกเส้นหนึ่ง ตอกไว้ แต่จะจะให้ดีสักเก้าครึ่งหรือสองเก้าก็ได้แล้วแต่เพื่อนความกว้างของขาของเชือก บางทีเราคิดว่าเราก้าวมากมากเกินไป มันก็จะเกรงใจเพื่อนๆที่เขาใช้ทาร์ปด้วยกันแล้วก็ลูดขึ้นมา เอามันจะได้ตั้ง ลักษณะนี้ ตั้งไว้ก่อน ตั้งไว้ก่อน อีกต้น ก็ทำเหมือนกัน นะ ทำเหมือนกัน หนึ่ง ปึ๊บ ทำมุม นะ ทำมุม ตอกนะศึกษาไปปึ๊บกลับมา อ่าแล้วก็มาปึ๊บ ใช้กะเอาก็ได้กะเอาก็ได้เพื่อนๆกะเอาก็ได้ เทคนิคง่ายๆเชือกเชือกส่วนใหญ่เราจะทำไว้แล้ว ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย อ่า ปุ๊บ จัดทรงให้ดีก่อน นะ จัดทรงให้ดี อ่า จัดทรงดีแล้วก็ปุ๊บ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเห็นไหมเพื่อน ใส่เข้าไป เอาตัวนี้ทับไปบนนี้ก็ได้การมันหลุด ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป นี่ก็จะดึงให้ตึง ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงเห็นไหมลมมามันก็ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวมันจะล้ม ดึงให้ตึง นะเพื่อน ไม่ต้องกลัว นะ เราจัดตัวนี้ตึง ตึงเท่าไหร่ ลมก็ นะ ตึงเข้าไป ฮะ นะเราก็จะได้นี่แหละ ปึ๊บ เสาตรง ต่อไป ถ้าเรายังไม่ไม่ได้ใส่เสาค้ำ อ่าเราก็ เชือกมาดึง มันจะง่ายคนเดียวสบายๆเพื่อน อ่ะ ดึงเข้าไป ผูก ผูก มัดขับ นะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ สมอ สมอกระเด็นไปไหนเลย อ๋ออยู่นี่ สมอ สมอเกือบหายแล้วเพื่อนเลย นะ ไม่ต้องกลัวลมเพื่อน ดึงเข้าไป นะ อ่า นี่เพื่อนๆเสาแดง ซื้อจาก ดี ไอ วาย คนเดียวสบาย นี่ลมลมลมเริ่มมาแล้วเพื่อนลม ลมมาเริ่มมาช่วยแล้ว อ่า ลมเริ่มมาช่วยแล้วเพื่อน ต่อเข้าไป อ่ะพอตอนเราไม่กลางไม่มีลมเพื่อน พอกลางเพื่อนลมเริ่มมาแล้ว นะ อีกต้นหนึ่งก็ทำ ทีนี้ร่มเริ่มได้เริ่มได้ร่มแล้ว เริ่มได้ร่มแล้ว นะ ปึ๊บ คนเดียวไม่ต้องไป ให้แม่บ้านมาช่วย ม้วนเข้าไปม้วนเข้าไป ดึงปึ๊บ อ่ะ ตอกกัน เป็นรูปเป็นร่างแล้วเพื่อน อ่า ง่ายนิดเดียว พอเราได้ร่มแล้วเดี๋ยวเราก็มาไล่จัด ให้สวยงาม ปึ๊บ คนเดียวทำง่ายๆเพื่อน นะ ดึงตึงตึง ดึงตึงตึง นะ เรามีเสา เสาที่เราเตรียมไว้ จะเอาสูงเอาต่ำแล้วแต่เรานะถ้าลมแรงเราก็ลดเอาลง ลมแรงก็ลดลงหน่อย เงี้ย เพื่อน ใส่เข้าไป นะ ได้แล้วเพื่อน ได้แล้ว สูงได้นะเสาเราอยากได้สูงก็สูงก็อีก ถ้าลมแรงก็เตี้ยไว้ เพราะว่าจะได้ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลม เพื่อนๆ ปึ๊บ เห็นไหมครับ เราก็ไล่จัดไป ขนของเข้ามาพัก แบบสบายใจเฉิบเพื่อนๆ เป็นไง เอากว้างขนาดไหน นะ ดึงให้ตึง เรียบร้อยนะ เพื่อนๆเป็นไง ทีนี้ก็ไล่จัดไปเรื่อยๆเพื่อนๆอันนี้ก็ได้ร่มแล้ว ได้ร่มแล้วเสา ถ้าเราเห็นว่าตรงเนี้ย มันแคบเราก็ดึงออกไปแต่บางทีถ้าเราไปเจอเพื่อนเต็นเยอะๆอย่างเงี้ยเราดึงออกไปมันก็จะเหมือนไปกินที่เขา เพราะสายเชือกมันจะยาวเราก็ให้พอเหมาะ สักประมาณเมตรครึ่ง ได้ครับเนี่ย ดึง ถ้าฝนลง เราก็ลด มีฝนเราก็ลด สบายสบาย นะครับ มีฝนเราก็ลด ไม่ต้องห่วง แม้กระทั่งตัวนี้ไม่มี เราก็ยังดึงได้ สบายสบายเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวจะตั้งอันเล็กให้ดูอีกทีนึงนะเพื่อนๆแป๊บนึงเพื่อนอ่าจากเมื่อกี้ เพื่อนๆได้ดูทาร์ปไซส์ใหญ่ไปแล้วทีนี้จะมากางไซส์เล็ก ประมาณเล็กๆอะครับไม่ใหญ่มากประมาณสาม สามคูณสี่ นะเล็กๆแต่เล็กๆกางง่ายๆ สำหรับ เพื่อนๆที่ biker เล็กๆนะแต่ถ้าซื้อทั้งทีเพื่อนๆ ซื้อมันใหญ่ไปเลยดีกว่าฝนเราได้กลัวไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวลองดูกัน วิธีก็เหมือนเดิมพอประกอบเสาเสร็จ เหมือนเดิมเพื่อนๆ เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรมากมาย มึบ หมอ หนึ่ง ปึ๊บกลางออกมา ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เหมือนจะตัวใหญ่เลย ตั้งตั้งเหมือนเต็นท์ใหญ่เลยเหมือนทาร์ปใหญ่เลยเพื่อนๆ อันนี้เราทำไป เหมือนกันเลยทาร์ปใหญ่เลย ดึงไว้เหมือนกันอันนี้ก็เหมือนกัน ทางตั้งเสาก่อน ต่อสมอ เหมือนกันตั้งไว้อันเล็ก ทาร์ปเล็ก สาม สามเมตร เล็กกันแดดได้แต่กันฝนไม่ไม่ work เพื่อน แต่สำหรับ biker โอเคอยู่เราก็เล็ง เล็งให้ตั้งเพราะเวลาตั้งตั้งเสามันจะได้ ไม่นี่ ไม่เอ็น ง่ายเพื่อน แต่ถ้า ใช้อันเล็กอ่ะ มันจะสู้อันใหญ่ไม่ได้ถ้าเราเราเนี่ยทั้งทีเราก็ซื้อ ซื้อต้นใหญ่เลยซื้อหลังใหญ่เลย เนี่ย อันเล็กมันผมซื้อมาก็ ไม่ค่อยแบบ จะดีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใช้เลยต้นนี้ มันเคยไป เจอฝนจะหนักๆทีก็เอาไม่อยู่ ต้องหลบ หาที่หลบ แต่ถามว่ากันแดด กันแดดได้ไหม ได้ระดับหนึ่งเพื่อนๆ กันแดดได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าถ้าเราจะ หาทั้งทีก็ให้เผื่อไปเลย เผื่อไปเลย ให้มันใหญ่ๆไปเลย อย่างน้อย ใช้สัก แล้วก็ใส่เหมือนเดิม นะ ใส่เข้าไป จะใส่มันจะมีจุดจะใส่อันนี้ก็ได้อัน อันสั้นก็ได้อันยาวก็ได้ กลางคนเดียว แต่ว่า อันใหญ่นี่จะสู้อันเล็กนี่จะสู้อันใหญ่ไม่ได้ อันใหญ่จะ work work สุดๆ ดึงให้ตึง ดึงเข้าไป ดึงเข้าไปให้ตึง นะ จัด จัดให้เต็มคาราเบลไปเลยเพื่อน ให้ตึง ตึงเข้าไป มันจะล้างกันเองเพื่อน เต็นทาร์ปมันจะล้างกันเอง เนี่ย ยังไงไม่เราไม่ต้องหาคนมาช่วย ให้แม่บ้านพักผ่อนคอยทำกับข้าวให้เรากิน อืม ง่ายๆ อันนี้จะไม่ค่อย ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ ตัวนี้เป็นทาร์ปเล็ก เนี่ยใส่เข้าไป แต่เราก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับอันนี้ ไม่ได้ซักเลยด้วย รู้สึกว่าเจอครั้งล่าสุด สองสามปีก่อนที่ อะไรนะแก่งลานลักเหรอ เจอที่แก่งลานลัก ฝนอย่างแรง หนีกันสนุกไปเลย อันนี้ <laughs> เบิบ อ่ะ อันนี้ดึง ดึงข้างหน้า ข้างหลัง ข้างหลังเชือกเราขาดไป เส้น อ่ะ ได้ล่มแล้วเพื่อน เราก็ได้ลักษณะนี้เพื่อนครับ ทาร์ปเล็ก กลางคนเดียวมันก็จะได้มาลักษณะนี้ ดึงให้ตึงนะ ดึงให้ตึง มันเล็ก ถามว่ากันฝนได้ไหม ก็กันได้แต่ว่าเราเป็น หลังเล็กๆเอาอะ คือสำหรับพวก เราใช้มอเตอร์ไซค์ biker อะไรถามว่าดีไหมก็ ไม่ขี้เหร่นะมันเล็ก อันนี้ ตึงตึงตึงถามว่า สำหรับ แดด กันแดดได้ระดับนึง โอเคอยู่ นะ โอเคอยู่ อ่ะ อ่าแล้วเดี๋ยว เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวจะมี อีกคลิปหนึ่งเพื่อนจะทำการกางกางเต็นท์เพื่อน กางเต็นท์เต็นท์เราพากันมาสามหลัง แต่สามแบบเดี๋ยวจะให้ดูครับเล็กแต่เนี้ยถ้าเป็นอันเนี้ยเพื่อนๆเราซื้อเสาแบบอันไหลใส่ข้างหน้าแล้วดัน ดันขึ้นมาได้นะอ่าดันขึ้นมาได้ ดันเสาใหญ่ดันขึ้นมาได้ให้มันสูงขึ้นมาได้ถ้าเรามี อันนี้เรา ไม่ได้มีเสา accessory เพิ่มเราต้องซื้อเองแต่เรายังไม่ได้ซื้อเพราะเราไม่ได้ใช้เราก็เลยแนะนำเพื่อนเฉยๆว่า ถ้าตัวนี้กางอย่างนี้แต่ถ้าจะให้ดี มีเสาแดงในตำนานอีกสักสี่ต้น ซ้ายขวาสวยเลยเพื่อนโอเคนะเพื่อน
ค่ะ เป็นไงคะกับการแนะนำการกางทราปในวันนี้ ก็จะมีขนาดใหญ่นะคะ ห้าจุดห้าคูณหกจุดห้า ซึ่งเป็นทาร์ปใหญ่ อันนี้ได้ร่มเงาให้เพื่อนๆได้ เวลาไปนะคะ ในที่ร้อนๆ แล้วก็ฝน แล้วก็ น้ำค้างจะดีมาก อยู่ในบริเวณ พื้นที่ของเราจะให้ร่มเงาได้ดีมากนะคะ แล้วก็มาที่ไซส์เล็ก ตัวนี้จะเป็นสามคูณสี่ตัวนี้เหมาะกับงาน biker งานสายมอเตอร์ไซค์นะคะ เคลื่อนที่เร็ว มีน้ำหนักเบา ค่ะ ถ้ายังไงเพื่อนๆนะคะ เข้ามาติดตามในช่องบานไม่รู้โรยออนทัวร์นะคะ มีคำติชมยังไงฝากด้วย ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอขอบคุณนะคะในคลิปนี้ แล้วจะมีคลิปต่อๆไปนะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ บานไม่รู้โรยออนทัวร์ค่ะ